ค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็เป็นการไลฟ์ที่เราเห็นว่าเราอยากจะไลฟ์มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ วันนี้พวกเราทีมงานเราก็ชวนกับน้องด้านะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่อแมนด้าเคยมาตอนเรียน high school ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ยังอยู่เรื่องราวดีๆ ยังอยู่ในความทรงจำของเธอ เราก็บอกพอเขาเล่าให้ฟังปุ๊บมาเลยเราต้องมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องอยากรู้แล้วว่าที่ไหนนะคะ ที่นี่เรียกว่า
ศูนย์สิริธานค่ะจะเป็นศูนย์ที่คอยดูแลรักษาสัตว์ที่หายาก
ค่ะ
endangered animal species ใช่ค่ะ
สัตว์ทะเลใช่ไหม
marine species นะคะและมีหลายๆมีเต่าหลายๆตัวนะคะที่บาดเจ็บจากขยะในน้ำใช่ค่ะก็จะมาดูแลรักษาที่นี่นะคะ
ใช่ ถูกต้องอ่ะพวกเราเนี่ยแฟนๆรู้จักแล้วแต่ยังไม่รู้จักท่านนี้สวัสดีนะค
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอปกติหมอชื่อเล่นชื่อคุณหมอคุณหมอส้มโอคุณหมอส้มโอก็เป็น
ส้มโอค่ะ
สัตวแพทย์ที่อยู่ประจำศูนย์ดูแลสัตว์ทะเลหายากที่ได้รับการบาดเจ็บการเจ็บป่วยมาที่นี่พูดง่ายๆว่าเป็นโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ทั้งเต่าใช่ไหมคะปลาโลมา ปลาพยูนอะไรที่เป็นสัตว์หายากหรือสัตว์ในท้องทะเลอ่ะจะหายากหาง่ายก็มาที่นี่หมด
ใช่
นะคะคุณหมอส้มโอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆที่อยู่ใน สถานดูแลรักษาของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนบ้าง
ส่วนมากที่มานะคะ ส่วนมากจะเป็นเต่าทะเลค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนมากที่มาก็คือเขาก็คือจะเป็นพวกที่ติดขยะทะเลมา หรือว่าติดอวนประมงอุปกรณ์ประมงอื่นๆค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตามที่เราเห็นนะคะ ก็คือจะมีหลายตัวที่มาในภาวะสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็บางตัวก็อาจจะสูญเสีย ที่ว่ายน้ำหรือพวกนี้จากการสไลด์ของขยะทะเลเขาอะก็ต้องมาพักฟื้นที่นี่ค่ะ
อืม โอ้ ค่ะแล้วก็ดูแลต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดูแลต่อจนเขาแข็งแรงพอจะกลับไปดำรงชีวิตในธรรมชาติได้ค่ะ
คุณหมอเมื่อกี้ อันนี้เกิดจากอะไรคะส่วนใหญ่
ส่วนมากที่ขาขาดพวกนี้จะเป็นจากการที่ถูกอวนพันนะคะส่วนมากบางครั้งเราก็เจอเหมือนขยะทะเลที่เป็นพวกเอ็นหรืออวนหรือเชือกอะเวลาเต่ามันว่ายเขาไม่มีมือเขาติดแล้วเขาแกะออกไม่ได้
โอ้ อืมอืมน้องได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ คือหมายถึงว่าว่ายๆไปอ่ะเจออวนที่ทิ้งเป็นขยะ
ใช่ค่ะ
คืออวนขาดไปก็ไม่เก็บไม่กู้ขึ้นมาทีนี้สัตว์ทะเลก็ว่ายไปพันพอไปพันปุ๊บกลายเป็นว่า
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าอวนก็จะรัดแขนเขาแล้วก็รัดเส้นเลือดพอเส้นเลือดตีบแล้วเนื้อก็จะตายค่ะมันก็เลยทำให้แขนขาด
เออ สงสารแล้วเขาอยู่ได้กี่ชั่วโมงคะแบบนี้ถ้าเราไม่ไปเจออ่ะ
คือถ้าเราไม่ไปเจอก็คือแล้วแต่สุขภาพเขาแต่ส่วนมากก็อยู่ได้ประมาณถ้าเอาไปลอยคอเลยนะคะก็อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนนะคะแบบที่
โอ
ก่อน้ที่จะเสียชีวิตใช่ไหม
ก่อน
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องทรมาน
ใช่ค่ะ
ทรมานมาก
เหมือนกันนะ
ทรมานมากใช่ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะมีการจัดการกับเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างคะเหมือนแบบเราควรที่จะเก็บขยะหรือว่าชาวประมงควรที่จะเก็บ
เลยอ่ะ อ่ะ
อวนหลังจากที่มันขาดไหม
คือขยะทะเลอะค่ะจริงๆมันก็คือเป็นต้องเป็นความร่วมมือของทุกคนนะคะเพราะว่าขยะที่เราเจอมันก็มีทั้งขยะที่เป็นอุปกรณ์ประมงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขยะที่เป็นทั้งของใช้ในบ้านเรือนอย่างเช่นบางครั้งก็เจอถุงดำพันคอมาเลยค่ะ ก็คือมันต้องเป็นความช่วยกันของทุกคนนะคะจะเป็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้
คือจริงๆแล้วนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็น เรือนักท่องเที่ยวหรือคนที่ทำประมงเราต้องบอกไว้เลยว่าขยะหนึ่งชิ้นที่เราลืมเก็บขึ้นมาหรือว่าบางทีลืมนึกถึงเนี่ยคิดดูแล้วกันนะคะถ้ามันไปเจอกับสัตว์น้ำเหล่านี้
ค่ะ
มันสร้างความทรมานให้เขาแบบ
ใช่ค่ะ
มหาศาลมากเดี๋ยวจะให้น้องด้ากับคุณหมอส้มโอนะคะพาแฟนๆไปดูค่ะว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยเขามีความน่ารักมากแล้วก็จะเป็นยังไงถูกไหมคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเดี๋ยววันนี้น้องด้าก็จะทำรายการไปสู่ช่องการศึกษาของเด็กๆด้วย
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวไปชมกันนะคะเชิญคุณหมอเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญพี่ด้านำเลยค่ะ
มาเลยค่ะนี่นะคะข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นเป็นเต่าที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดูแลรักษาเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยแข็งแรงพอที่จะกลับไปคืนสู่ธรรมชาตินะคะจะมีบางตัวเนี่ยที่ ขาดที่ลึกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมี
ขาที่ขาดไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็อันนี้จะเป็นบ่อเต่าใหญ่สำหรับเต่าที่เขาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ในช่วงการปรับตัวก่อนกับ
ค่ะ
กักตัวก่อนที่จะปล่อยลงทะเลอะค่ะแล้วก็ยังเห็นว่าบางตัวก็คือที่บอกไปว่าครีบขาดอย่างตัวนั้นนะคะก็จะเห็นว่าแขนกุดไปข้างหนึ่งก็คือตัวนั้นก็ติดขยะทะเลแล้วก็สุดท้ายก็ครีบแต่ว่าถ้าเขายังสามารถว่ายได้หรือว่าพอที่จะ
ค่ะ
โอ้
ดำรงชีวิตตามปกติได้อะค่ะเราก็สามารถปล่อยเขากลับได้
นี่หมายความว่าถ้าเมื่อกี้มีผู้เชี่ยวชาญอีกท่านบอกว่าถ้าเต่าเนี่ยขาหลังขาเนี่ยยิ่งอยู่ยากเลย
ใช่ค่ะจะวางไข่ยากถ้าเป็นตัวเมียจะวางไข่ไม่ได้
ได้แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเต่าตัวเล็กๆนะจันทง
ครับผม
ถ้าเขาจมน้ำเขาว่ายพ้นขึ้นมาไม่ได้เนี่ยเขาจะมีเวลาแค่1 ชั่วโมง
โอ
ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยประมาณ4
้
ชั่วโมงใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะมันคือความยาวสูงสุดที่เต่าจะกั้นหายใจได้
น่าสงสารน่ะ
อืม ใช่ครับ
ก็คือบางครั้งเหมือนเขาจะติดขยะทะเลที่มันเหมือนมีตุ้มหัวค่ะแล้วมันจะหนักแล้วมันจะลงไปอยู่ข้างล่าง
โอ้
หรือว่าบางครั้งเขาหากินอยู่ข้างล่างอยู่แล้วแล้วมันก็มีขยะทะเลเป็นเหมือนเชือกรองอยู่ข้างล่างแล้วเขากระโดดเข้าไปกินแล้วเขาออกไม่ได้
เออที่
อืม
เขาก็จะขึ้นมาหายใจไม่ได้
ดีแล้วล่ะเมื่อวานที่ด้างานอดิเรกแล้วลงไปดำเก็บขยะเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งคนที่ทำอะนะคะ
ได้ ลงไปดำน้ำ อย่างน้อยก็เป็นคนที่ได้ยินเสียงของธรรม่ชาติแล้วก็สัตว์ใต้น้ำใช่ไหมครับ
ใช เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวพี่ด้าไปปฏิบัติภารกิจเลยเดี๋ยวทางเราก็จะไลฟ์ตอนเข้าไปให้ได้ชมกัน
ขออนุญาตไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง นี่น่าสงสารมากเลยนะอาจารย์เนาะดูสิน่ารักอะตัวเบ้อเร่อเลย
คือผมคิดว่าสัตว์
เรานั่งอยู่ตรงนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้
ได้สัตว์ทุกชนิดก็มีหัวใจอะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราพี่ปุ้ย ถ้าเขาอยู่ดีกินดีเหมือนกับคนใช่ไหมครับ
เราดูอีกขั้นหนึ่งดีกว่า
ใช่โอเคครับเราจะได้เห็นกันชัดๆหน่อยคือถ้าเขาอยู่ดีกินดีเหมือนเราเนี่ยใช่ไหมฮะเขาก็จะเอื้อประโยชน์เราก็จะเกื้อกูลเขาธรรมชาติสมบูรณ์การท่องเที่ยวก็จะน่าเที่ยวขึ้นใช่ไหมฮะอันนี้
เราจะได้เห็นขนาด จริง อะไรก็ตามอ่ะแต่พี่ปุ้ยมองว่าเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการท่องเที่ยวดูเต่าตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
อืม โอ้ แล้วเต่านี่ถือได้ว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ด้วยนะครับทุกคนอายุเขายืนมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเนี่ยนะครับ จะต้องช่วยกันเนี่ยก็คือจะต้องช่วยให้เขาเนี่ยอยู่รอดต่อไปไปพร้อมๆกับเราเพราะว่าเขาก็เป็น
เดี๋ยวดูนะคะอแมนด้าน่าจะให้อาหารเต่านะคะ
เดี๋ยวตามพี่ปุ้ยไปนะครับผม
ตามมาดูกันนิดหนึ่งค่ะ ตอนนี้อแมนด้าก็กำลังทำรายการช่องการศึกษาที่จะส่งไปให้เด็กๆเห็นนะคะแล้วก็สร้างแล้วก็ปลูกฝัง การดูแลขยะใต้ทะเลว่าต้องช่วยกันจริงๆแล้วเราจะต้องปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่เขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวมีเพื่อนอาจารย์ธงอีกท่านหนึ่งซึ่ง
ใช่ครับ
ชื่อคุณเต้นะคะคุณเต้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
สวัสดีครับพี่ปุ้ยครับสวัสดีครับ
คุณเต้ทำอะไรอยู่ที่นี่นี่ที่เรามาวันนี้เพราะคุณเต้
คุณเต้นทำรายการการศึกษาก็เป็นเพื่อนผมเองนะฮะ
เป็นเพื่อนอาจารย์ธงครับนะฮะวันนี้คุณผู้ชม
เราอย่าตกไปในบ่อนะ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องขยับมานิดนึงคืออย่างนี้พี่ปุ้ย
อ่ะ นี่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปพูดไปด้วยแล้วให้คุณผู้ชมเห็นอแมนด้าด้วยว่าทำอะไรไป
รายการ ได้ครับเห็นด้วย ให้เข้าใจตรงก่อนนะครับคือรายการเนี้ยพี่ปุ้ยชื่อว่ารายการ2องศาถามว่า2องศาคืออะไร
2 องศาคืออะไร
2 องศาเนี่ยคือค่าเฉลี่ย
ค่ะอแมนด้าค่ะ
ของ อุณหภูมิน้ำทะเลโลกถ้าทันทีที่มันเฉลี่ยจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิน2องศาเมื่อไหร่เราจะถึงจุดที่ไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว
ค่ะ คือ
โลกเรามันจะไม่ฟื้นอีกแล้วตอนนี้
มันแค่ที่สองอ๋อเหรอ
1กว่า ตอนนี้1กว่าค่าเฉลี่ยนะ
อืม
เราก็เลยทำไงก็ได้ให้อย่าทะลุ2ถ้าทะลุ2เมื่อไหร่เราจะอยู่ไม่กลับ
เราก็ตายด้วยแหละ
ก็แย่ปะการังก็ไปปลาก็ไป
อ๋อ ค่ะ
ได้ถามว่าคราวนี้เท่าที่ศึกษามา เนี่ยเต่าทะเลมีความสำคัญกับเรื่องของระบบนิเวศยังไงเอาจริงๆเนี่ยเต่าทะเลเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น
ค่ะ
indicator เป็นตัวชี้วัด
อืม อืม
ที่ใดที่เต่าทะเลเคยมีแล้วหายไปจงรู้ไว้เลยว่าตรงนั้นนะหายนะแล้ว
ค่ะ มันแย่แล้ว
แต่ที่ใดที่เต่าทะเลเยอะขึ้นขอให้รู้ว่าตรงนั้นนะสมบูรณ์ดีไปดูแลที่อื่นดีกว่า
อืม
ระบบนิเวศก็คือยังดีอยู่ถ้ามีเต่าทะเล
ถ้ามีเต่าทะเลเขาเป็นตัวชี้วัดสำคัญ
ปกติในประเทศไทยเราถือว่าเป็นประเทศในน่านน้ำทะเลไทยเราเอาฝั่งอันดามันเนี่ยเรามีเต่าทะเลเยอะไหมคะ
ครับ เต่าทะเล ในโลกเนี่ยฮะเท่าที่ทราบเนี่ยมีทั้งหมด7ชนิดประเทศไทยเนี่ย เจออยู่ 4-5 นะครับและที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือเต่ามะเฟือง
ค่ะ เต่ามาเฟือง
เต่ามะเฟืองเนี่ย
ซึ่งเมื่อก่อนเรามีเยอะนะน้องเต้
แต่ว่ามีเยอะเดี๋ยวนี้ก็นะตามสภาพ
เดี๋ยวตอนนี้พี่อแมนด้านะคะกำลังจะให้อาหารเต่าแล้วนะคะ
นี่คือรายการชื่อ2 องศา
รายการที่ 2องศา
ที่จะเป็นรายการการศึกษาที่มีประโยชน์อยากให้เมืองไทยมีแบบนี้เยอะๆนะคะ
ใช่ ออกอากาศทาง ALTV เป็นเรียกว่าเป็นช่อง
การศึกษาโดยตรง
พี่น้องกับไทย PBS นะช่องหมายเลข4ใช่
ค่ะ เด็กๆกดดูได้ในช่องหมายเลข 4
ไม่มีโฆษณา
เดี๋ยวตอนนี้ต้องเงียบนิดนึง
อ่า นี่อแมนด้าก็กำลังอธิบายอยู่นะคะ
แล้วก็บอกถึงประสบการณ์ในวัยเด็กด้วยนะครับ ที่เคยมาเป็นอาสาสมัครที่นี่ แล้วก็ช่วยสัตว์ทะเล
เป็นเรื่อง ค่ะ นี่เขากำลังอธิบายอยู่นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีการให้อาหาร ชื่อรายการเก๋นะเออเราเพิ่งรู้นะ
2 องศาใช่ครับ
2 องศา
มันเป็น
คือถ้ามันเลยนี้ปุ๊บ
แนว รายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของธรรมชาตินะครับ
สังเกตดูเต่าพวกนี้ฮะ
นี่ตัวใหญ่มากเลยน้องเต้
นี่คือทั้งหมดที่อยู่ในบ่อเนี่ยฮะมีความพิการไม่ทางใดทางหนึ่งเห็นน้องคนนั้นไหมฮะคนนั้นขาด้วน
อ๋อโถลูก
ขาด้วนขาหน้าด้วนแปลว่าอะไร
นี่นี่นี่
ว่ายน้ำยาก
โถ
แต่ยังถือว่าแย่น้อยกว่าถ้าขาหลังด้วน
อืม
ถ้าขาหลังด้วนนี่ปุ้ยแล้วเป็นตัวเมียเกิดอะไรขึ้น วางไข่ไม่ได้ เขา
อืม
ก็เรียบร้อยไง
เดฟ
ใช่
เบฟ
นี่ดูดีน่ารักมากเลยสามตัวนี้เขาคุ้นชินมากเลยเขามาขออาหาร
ใช่ที่มานี่คือเขามาอยากกินข้าว
อยากกินข้าวแล้ว
เขาหิว
ปกติเขากินข้าวตอน 9:30 ไม่นี่เขารอเราอยู่
โอ้ รอเราอยู่รอเราอยู่
ใช่
รอเต่าน้องเต่ากำลังรอ
รีบปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวน้อง
ใช่
อ
หิว
อ่า
แมนด้าให้อาหารอยู่นะคะ
เต่าพวกนี้เป็นเต่าที่เรา เคยเลือก เรามีภารกิจในการช่วยเหลือ พวกนี้พอหลังจากช่วยเหลือเสร็จเขามีอาการป่วยก็จะต่างนะคะอย่างเช่นถ้าในเต่าทะเลเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะพบพวกกิจกรรม ก็เป็นพวกกิจกรรมเกี่ยวกับ การลอยตัวทะเล ทั่วไปเกี่ยวกับขยะทะเลพวกภายนอกที่เข้าไป เนี้ยเป็นการ เราก็เอาเขาเนี่ยมาบำบัดดูแลพักฟื้นที่ตรงเนี้ยถ้าเขาหายดีแล้วก็ ดูร่างกายก่อน บ่อเนี้ยจะเป็นบ่อที่เราไว้สำหรับฟื้นฟูสุขภาพเต่าที่เรา ให้เขาว่ายน้ำดำน้ำกินอาหารค่ะเพราะว่าบางตัวเนี่ยอยู่กับเรานานเราก็ต้องฟื้นฟูร่างกายให้เขาดำน้ำ แล้วก็ได้ขยับในบ่อนี้แล้วก็ค่อยปล่อยออกมา ระยะเวลาการฟื้นฟู จริงระยะการฟื้นฟูเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพการป่วยของเขา เราป่วยเนี่ยก็จะใช้เวลาในการรักษา สำหรับบางตัวหรือบางตัวจะแบบว่าแขนขา
น้องเต้ขา
ครับ
ขาด
จะสอบถามนิดนึงว่าการดูแลเต่าพวกเนี้ยเวลาเขาเจ็บป่วยมาอย่างเงี้ยเราใช้เวลาในการรักษานานไหมคะ
ครับผม ฮะ อาการที่เราเจอมากที่สุดครับพี่ปุ้ยครับก็คืออาการที่เขามีพลาสติกเข้าไปอยู่ในระบบการย่อยอาหารเขาเพราะว่าหลายๆครั้งเขาสับสนว่านึกว่าถุงพลาสติกเนี่ยเป็นแมงกะพรุน
ค่ะ ค่ะ โอ้โถเอ้ย
พอกินเข้าไปนะฮะเคยมีการสำรวจบอกว่าสัตว์5ชนิดที่ได้รับผลกระทบจากพลาสติกทะเลมากที่สุดอันดับหนึ่งคือเต่าครับ
ค่ะแล้วไงคะ โอ้
นะส่วนอีก4อันดับเนี่ยก็จะมีตั้งแต่โลมาวาฬมีสิงโตทะเลกับแมวน้ำ
โถ
มีปลาทั่วไปแล้วก็รวมถึงไม่น่าเชื่อฮะไม่น่าเชื่อนะนกชายฝั่งนกชายฝั่ง
ค่ะ ฮะ ว่า
นกชายฝั่งเนี่ยอังกฤษเนี่ยเขามีการสำรวจนกคานารีและปรากฏว่าเจอว่า 90% ของนกเนี่ยมีพลาสติกไม่มากก็น้อยอยู่ในกระเพาะ
โอ้น่าสงสาร
นี่เป็นเรื่องที่เศร้ามากพี่
เฮ้ยมันถึงเวลาแล้วจริงๆเนาะที่เราจะต้องมาใส่ใจแล้วก็รณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงๆเพราะว่ามันไปทำร้ายสัตว์ทางธรรมชาติที่แล้วสัตว์บางชนิดมันใกล้จะสูญพันธุ์
จริงครับ อันนี้เรื่องจริง
อืม
แล้วอะ
นี่เรื่องจริงพี่
และที่สำคัญคือสัตว์เนี่ยเขาไม่มีเสียงของตัวเองใช่ไหมครับด้วยเสียงของด้า
อืม ใช่ no voice
ด้วยเสียงของด้านี่แหละก็จะเป็นเสียงให้กับ the voiceless animals หรือว่าสัตว์ที่ไร้เสียงเหล่านี้นะครับ
คราวนี้สัตว์พวกนี้พี่ปุ้ยครับเวลาหลายๆครั้งเนี่ยเขารักษาหรือว่าเป็นสัตว์ที่เพาะพันธุ์ที่นี่ก็ตามแต่เนี่ยเราจะติดแท็กที่เนี่ยศูนย์เนี่ยเขาจะติดแท็ก
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นรหัสแล้วเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆว่าเต่าจะเรียกว่าสัญชาติไทยก็ได้นะอาจารย์ผมนะ
อืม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 
เออ
ที่เกิดที่นี่หรือว่ารักษาตัวเนี่ยแท็กไปอ่ะไปเจอแท็กที่ไหนรู้ไหมไปเจออยู่อินเดีย
ค่ะ โอ้โหไปไกลมาก
ไปเจออยู่พม่า
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถึงเวลาเนี่ยจะกำลังจะสื่อจริงๆซึ่งสิ่งนี้น้องอแมนด้าพยายามสื่อว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากว่าทรัพยากรเนี่ยมันไม่ใช่แม้อยู่ในชายฝั่งในน่านน้ำของไทยแต่
อืม
อืม
จริงๆมันคือทรัพยากรโลก
ใช่ฮะก็เหมือนเรา
แล้วมันเราไม่อยู่คนเดียว
นะก็เหมือนเราที่เราพยายามทำเพื่อคน
เราก็เที่ยวไปทั่ว
จริง
ทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะคนในเมืองไทยอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้า
จริงครับ
ใช่
ด้าได้ตำแหน่งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าด้าจะเป็นเสียงให้กับคนทั่วโลกแล้วก็สัตว์ทั่วโลกด้วยนะฮะ
ใช่
จริง
ใช่
ก็คือสิ่งที่ด้าเนี่ยอินมาโดยตลอดเลย
ครับ
เพราะว่าอย่างวันนี้ที่เรามาที่นี่เนี่ยเพราะอแมนด้าเขาพูดขึ้นมาเองเนาะ
นะ
อืม
พอน้องเต้บอกว่าเรามีการดูแลสัตว์ทะเลหายากศูนย์อยู่ใกล้ๆที่เราพัก
อืม
อแมนด้าบอกว่าหนูเคยมาที่นี่ตั้งแต่เด็กสมัยหนูเรียน high school แล้วหนูชอบมากเพราะหนูมาทุกครั้งหนูรู้สึกว่าหนูได้มีส่วนในการ
อนุรักษ์
อนุรักษ์รักษาพวกเขาและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะคะที่อแมนด้าเลือกที่จะเรียนดำน้ำ
นะครับ อือฮึ
ครับ
สกูบ้าแบบใส่ถังอย่างที่เราเห็น
ใช่ ยอด คือเท่าที่เราทราบเนี่ยด้าไม่ได้ดำน้ำเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้ตัวเองสนุกสนานอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าด้าดำลงไปกับคุณพ่อแล้วน้องชายตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเพื่อช่วยเก็บขยะนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะและตอนนี้เนี่ยโอ้เพิ่งรู้เลยนะว่าโอ้พอมาอย่างนี้แล้วเราต้องรณรงค์กันนะคะแฟนๆคะ
อืม
จริงพี่ปุ้ย
เรื่องมาทิ้งอย่างเราไปเที่ยวเกาะเที่ยวอะไรบางทีนึกไม่ถึงไง
ใช่ครับ นึกไม่ถึง
ถุง
อืม
ใช่
พลาสติกที่เราหิ้วใส่ของทานไปเนี่ยปลิวลงทะเล อืม
พี่ปุ้ยรู้ไหมว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสัดส่วนของพลาสติกขยะพลาสติกแบบ
อืม
single use เนี่ยเทียบกันต่อประชากรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับ 5 ของโลกนะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากถ้าเทียบกันว่าขยะขนาดนี้ประชากรแค่นี้อันนี้
อืม
นี่มาแล้วมาแล้วจังหวะมา
เนี่ยดูจังหวะนี้จังหวะนี้
มาแล้วครับให้คุณผู้ชมได้ดูน้องเต่านะฮะ
แล้วมา breakfast อันนี้เป็น brunch เป็น brunch
อันนี้เขาทานบรันช์อย่างที่พี่ปุ้ยบอกนะฮะวันนี้เขาได้อาหารแล้วนะฮะเป็นปลาตัวเล็กๆครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ
น้องเต้ให้อาหารวันละกี่มื้อคะ
อันนี้ต้องทีมงานเลยครับ
โอ้ดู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 มาแล้วตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีนะคะซูมเข้าไปนิดนึงน้องไม่มีขาด้านขวาไม่มีโดนอวนพันแล้วก็เกิดภาวะเส้นเลือดไม่
ครับเดี๋ยวคุณหมอจะมาตอบ ถามเราครับว่าเขาให้อาหารวันละกี่ชั่วโมงหรือว่าบ่อยครั้งแค่ไหนครับผม
คุณหมอส้มโอคะ ให้อาหารยังไงคะ
ก็คือที่เนี่ยค่ะเราจะให้เวลาให้อาหารตอนช่วงเช้าค่ะแล้วก็อาหารที่ให้อะจะให้ตามน้ำหนักตัวของเต่า
ค่ะ ค่ะ
คือจะให้ที่3%น้ำหนักตัว
3%
ใช่ค่ะมันเป็น
ให้มากไปก็ไม่ดี
ใช่ค่ะให้มากไปน้องก็จะอ้วน
เอา น้องอ้วนน้องก็อาจจะว่ายลำบากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้มันไม่เหมือนนะแล้วก็ให้3%ต่อน้ำต่อ
น้ำหนัก
สมมติน้ำหนัก10 โลก็ให้ 3 กิโล
ใช่ สาม
เอ้ยใช่ป่ะ
300 กรัม
300 กรัมที่3 ขีดเองเหรออ๋อ
สามขีดใช่ค่ะ คือตัวหนึ่งอะเขาต้องการอาหารสามขีดเพื่อการ
เพื่อการอยู่รอดของเขา
มันเป็นการใช้พลังงานปกติของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ต่อวัน
น่ารักมากเนี่ยคุณหมอส้มโอตัวนี้นะเก่งนะเนี่ยขนาดน้องชินละแสดงว่าตอนนี้เขาชินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยขาข้างเดียวค่ะเขาก็สามารถกลับสู่ธรรมชาติได้
อ๋อ นี่ตัวนี้น้องคนเนี้ย ตัวเนี้ยอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ก็น่าจะเกิด
ที่มีสามขาเนี่ย
อายุประมาณ25 ปีค่ะเพราะว่าเต่าอะค่ะพอมันก็เหมือนคนอะค่ะพอโตถึงช่วงหนึ่งมันก็จะหยุดขยายขนาดกระดองแล้ว
นี่โตเต็มที่ยังคะ
อันนี้โตเต็มที่แล้วค่ะอันนี้อายุ25 ปีขึ้นไปค่ะจะไซส์ประมาณนี้
อันนี้ นี่ แหมนี่ยังแน่นหนุ่มนำหนุ่มนำ น่ารักมากนะคะอันนี้เต่ามะเฟืองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้
อันนี้เต่าอะไร
ที่นี่มีตะหนุ
ตอนนี้นะคะพี่ด้ากำลังจะ
ตะหนุ อ่า
ให้อาหารน้องเต่านะคะ
เพราะที่นี่เต่ามะเฟือง
ตะหนุภาษาอังกฤษคือ turtle
เป็นเต่าย่าจะเป็น
อันนี้คือเต่าตะหนุเต่าตะหนุ
ต่อยาเรียกว่า
โอลิเว
โอลิฟรี
เต่าตะหนุนะคะตัวอันนี้โตสุดละ25 ปีพี่เบิ้มเนี่ย
ใช่ค่ะ
หิวได้ปลาจากซุป
25 ปี
25 ปีขึ้นไปค่ะเพราะว่า
ตอนนั้นพี่เบิ้มนี่แกมาด้วยอาการอะไรกันเนี่ย
พี่ร่มแกมาด้วยอาการลอยแล้วดำน้ำไม่ได้ค่ะ
ที่ดำไม่ได้เพราะอะไรคะ
ดำไม่ได้ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นว่าไป มันติดขยะทะเลแล้วก็ลอยอยู่บนเหนือน้ำนานๆจนเกิดความเสียหายต่อ ความสามารถในการจมน้ำหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือน
ระบบ
อืม
พอเขาติดขยะมาแล้วเขาลอยน้ำนานๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้กินแล้วพอไม่ได้กินปุ๊บอะในระบบย่อยจะเกิดแก๊สทำให้เขามีภาวะจมน้ำไม่ค่อยได้
อืม อ๋อ ซึ่งก็อันตรายอีก
ใช่ค่ะเพราะเขาจะหาอาหารตามธรรมชาติไม่ได้
สรุปว่าจมนานไปก็ตายเพราะว่าเขามีเวลาชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ลอยนานไปโดยไม่จมก็แย่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่สามารถดำลงไปหาอาหารตามธรรมชาติได้ใช่ไหมคะ
มีคนถามมาว่าเต่าพวกนี้อายุเท่าไหร่กันคะเฉลี่ย
เฉลี่ยพวกนี้ก็ประมาณด้วยไซส์ประมาณนี้ก็คือประมาณ25 ปีขึ้นไปค่ะ
อ
อายุเขานานใช่ไหมคะอายุเต็มที่เขาได้กี่ปีคะ
ืม
เต็มที่ได้50-80 ปีเลยค่ะแต่ว่าเขาว่าจะหยุดโตที่อายุประมาณ25
โอ้โหเท่าคนเลย
ปีก็คือถ้าเขาไซส์เนี้ยเราก็บอกได้ว่าเขาอายุ25 ปีขึ้นไป
โอเคคือโตเต็มที่แล้วเนี่ยไม่มีต่ำกว่า25 ปีแน่นอนนะคะแต่ถ้าอายุที่ยืนยาวที่สุดในเต่าตะหนุก็คือ
ค่ะ
80 ปี 50 ถึง 80 ปี ถ้าเขาอยู่โดยธรรมชาติที่เหมาะสม ไม่มีขยะเข้าไปในกระเพาะเขา ไม่โดนอวนพันเขาก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่เป็นเต่าที่มาจากท้องทะเลไทยของเราหมดเลย แล้วไปเจอได้ยังไงครับหมอ
ก็มีส่วนหนึ่งก็คือเขามาเกยตื้นแล้วก็มีคนช่วยกันแจ้งค่ะ
จัดยัง สวย
อ๋อ
ว่ารับว่าเจอเต่าเกยตื้นแล้วเราก็จะไปรับมาดูแล
ไปเต่าขาเทียมอีกที
ค่ะ
ตรงนี้จบไหม
ถ้าชาวบ้านเจอเขาก็จะแจ้งเรา ดีจังเลย
พี่ปุ้ย ชวนน้องอแมนด้าไปดูเต่าไม่มีขาเทียมไหมต่อ
โอเค
ได้
ไปเชิญเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น insert แล้วพี่เต้
พี่ดาเป็นไงบ้างคะได้ให้อาหารเต่า
พี่ด้า
เป็นไงบ้างคะได้ให้อาหารเต่า
โอ้ยเอ็นดูน้องมากเลย
นี่ตัวนี้บิ๊กสุดพี่เบิ้มนี่อายุ
อุ้ยระวังค่ะคุณแม่
25 ปีแล้วนะ เต่าตะหนุทั้งหมด
มันจะมีตัวหนึ่งเนี่ยค่ะตรงกลางตรงนั้นน่ะเขาจะลงไปกินเองไม่ได้เขาต้องขึ้นมากินตรงนี้แล้วจะเห็นได้อย่างชัดเลยก็คือเขา
อืม ตัวไหนนะคะ
ดำไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยค่ะเห็นไหมเนี่ยมันลอยๆ
โอ
เนี่ยตัวเนี้ย
อยู่เนี่ยตรงกลางเลยอะ
้ตรงนี้นะคะ
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ย
เอ็นดูลงไม่ได้ อ่ะ
อืม
รู้ไหมว่าลงไม่ได้เพราะอะไร
สงสารน้อง หรือว่าการ
นี่ดู หมอส้มโอเล่าเลย
ความสมดุลของน้องไม่เหมือนไม่
อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย
คนอื่นเหรอคะ
ใช่ไหมด้าบอกตัวนี้ดำไม่ได้
ใช่ค่ะมันจะมีบางตัวค่ะที่พอติดขยะทะเลแล้วลอยน้ำมานานๆอ่ะเขาก็จะเสียความสามารถในการดำน้ำลงไปใช่ค่ะคือถ้าเขาดำไม่ได้เขาก็จะหากินไม่ได้เขาก็ต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
อืมโอ้ถ้า
มีเสียความสามารถได้ด้วยเหรอคะ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
อุ้ยดูน้อง
นี่เกิดจากบางทีมีแก๊สในกระเพาะมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือบางครั้งเขาไม่ค่อยได้กินอาหารเพราะเขาติดขยะทะเลหรืออะไรก็ตามอะเขาก็จะกินไม่ได้แล้วจะเกิดแก๊สในกระเพาะเขาก็จะลอยอย่างเงี้ยเขาก็จะดำลงไม่ค่อยได้
อย่างนี้นะแม่ปุ้ยว่าเนาะให้พวกเราท่องจำกับตัวเองเลยนะด้าว่าถ้าเวลาเราไปทะเลอย่างไปเกาะไปอะไรเงี้ยบางทีเรามีถุงที่ใส่ของรับประทานหรือว่าใส่สมบัติส่วนตัวเราอะเราจะต้องท่องจำทุกครั้งว่า
ค่ะ
ไปกี่ชิ้นต้องกลับติดมือมากี่ชิ้น
ใช่ครับก็จะมี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่
อุปกรณ์แบบนี้นะครับนี่ ก็จะพกถุงผ้าไปนะครับผม
ผ้านะคะ
นี่เห็นไหมคะมือแล้วมือเลอะมือเลอะอีกแล้ว
มือด้วย <laughs> มือเลอะมือเลอะ
นะคะ
จริงๆอ่ะใช่
เราไม่ได้มาขายของใช่ไหมฮะ
แต่เมื่อวานเราไปเราก็มีถุงผ้าเราใหญ่มาก
ใช่ค่ะไปที่ไหนก็ต้องมีถุงผ้า
ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีถุงพลาสติกไปนะคะเราใช้อุปกรณ์ข้างในพลาสติกหมดแล้วยัดใส่กระเป๋าเราเลย
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยคิดนะคะว่าถ้าเราเผลอโดยที่ไม่ตั้งใจปล่อยถุงพลาสติกลงทะเลเนี่ยเราทำบาปแล้วนะเราไปฆ่าชีวิตสัตว์น้ำปลาโลมาเต่าสารพัด
อุ้ยดูน้อง
ค่ะ
ค่ะทีนี้ได้ข่าวว่าที่ศูนย์ ดูแลสัตว์ทะเลหายากแห่งนี้มีการทำอุปกรณ์
ขาเทียมค่ะมีการทำขาเทียมให้น้องเต่าที่พิการด้วยซึ่งได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าเต่าบางตัวเนี่ยเขาอาจจะไม่คุ้นเคยกับการเสียขาไปปลาแม่เมื่อกี้ให้อาหารเต่า
นี่อะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญชวนมาด้าไปดูขาเทียม
เขาค่ะ
ไปดูขาเทียมค่ะตามกันไปดูเลยนะคะ
ได้ค่ะ ขอถุงมือได้เลยได้เลย
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ตามไปดูขาเทียมกันเลยครับ
คุณหมอขาเทียมปกติอยู่บนบกทำให้สัตว์เนี่ยก็ยากแล้วเนาะนี่อยู่ใต้น้ำเนี่ยโอ้โหน่าจะยากขึ้นไปอีก
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปดูขาเทียมนะคะที่ทำให้น้องเต่า
รอ หมอฟ้าอยู่ไหนคะหมอฟ้าอยู่
เหมือนเรามีถ่าย
หมอฟ้า
พี่
อ่
อ๋อโอเคค่ะ
เราหลบมาทางนี้เราหลบมาทางนี้เพราะว่าเขาจะทำการ
จะบ้านพาเดิน วันได้นะ
นี่เป็นทำรายการไลฟ์ซ้อนรายการนะคะเพราะว่าเป็นรายการเด็กๆ
เดี๋ยวเราเดินผ่าน
อันนี้คือจะไปดูเทียน
อ่า
ใช่ค่ะเมื่อกี้ได้เกริ่นไปว่า
คอยดูนะคะ เราปิดดู
นี่นะคะพี่อแมนด้านะคะก็กำลังทำรายการเพื่อที่จะอนุรักษ์เต่านะคะให้กับเด็ก
คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามนะคะมีข้อสงสัยถามมาได้นะคะเดี๋ยวน้องแองจี้จะช่วยอ่านให้เพื่อจะถามผู้เชี่ยวชาญถามคุณหมอนะคะ ดูอันนี้เราคงจะไม่ลงไปเยอะเพราะว่าน้องเดี๋ยวน้องไม่คุ้นชินแล้วน้องจะ ว่ายรุนแรงเพราะว่า
แล้วก็ตกใจ
ถ้าน้องตกอันนี้ห้ามตกใจเนาะคุณหมอถ้าเกิดตกใจน้องจะเป็นไงคะเดี๋ยวสะบัดดิ้น
ใช่ค่ะ น้องเขาก็จะ น้องเขาก็คือถ้าตกใจอย่างแรกคือเขาก็คือบางครั้งเขาก็จะไม่กินอาหารนะคะแล้วก็เขาก็คือจะว่ายเร็วผิดปกติก็คือเร็วกว่าปกติเหมือนคนเราวิ่งหนีอะไรสักอย่างค่ะ
ๆตัวนี้คือมีอาการยังไงนะคะทำไมถึงมาแยกอยู่ใน
นี่ อัน
บ่อ
ตัว
นี้
นี้นะคะ
นี้อยู่ตรงนี้ค่ะมันเป็นเต่าของโครงการขาเทียมในเต่าค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างของเราแล้วก็คณะสัตวแพทย์จุฬาแล้วก็ปตท.ค่ะช่วยกันทำขาเทียมให้เต่า
คุณหมอพูดไปนะคะขอซูมไปที่ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะที่เป็นสีดำๆงอกออกมานั่นก็คืออุปกรณ์ขาเทียมของเจ้าเต่าตะหนุตัวนี้น่าจะอายุ
ตัวนี้เต่าย่าค่ะ
อันนี้เต่าเลยนะคะ
เต่าย่าค่ะ
เต่าย่า
เต่าย่าค่ะ
อ๋อ อันนี้อายุเท่าไหร่คุณหมอเต่าย่าตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็แบบคล้ายๆพวกตัวนั้นนะคะอยู่ในช่วงที่ตัวเต็มวัยแล้วค่ะประมาณ25 ปีขึ้นไป
อ๋ออันนี้ก็ 25 ปีขึ้นไปแล้ว
อืม เรียก เรียกได้ว่าตอนนี้น้องก็กำลังฝึกใส่ขาเทียมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นการพัฒนาขาเทียม
เขาก็ว่ายเก่งแล้วนะคุณหมอส้มโอ
ใช่ค่ะ
น้องจี้ซูมให้เห็นชัดๆเลยค่ะ นี่น้องย่าตัวนี้มีชื่อไหมคะ
ตัวนี้ชื่อกูดดี้ค่ะ
อะไรนะคะ
กูดดี้
กูดดี้
วูดดี้
กูด
กูด
กูดกูดกูด
ดี้
กูดดี้
น้องกูดดี้นะคะกูดดี้เป็นเพศผู้เพศเมียคะ
กูดดี้เป็นเพศเมียค่ะ
น้องกูดดี้เป็นเต่าย่าเพศเมียอายุ 25 ปีขึ้นไปเพราะดูจากกระดองซึ่งโตเต็มที่แล้วน้องกูดดี้ก็ได้รับความทุกข์ทรมานมานานพอสมควรจากการโดนขยะทางทะเลพันอันนี้คืออวนเลยใช่ไหมคะ
กูดดี้ตอนนั้น
กูดดี้โดนอะไรคะ
ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าก็น่าก็เป็นประเภทเชือกอวนนะคะที่ทำให้ขาเขาขาดได้
ทีนี้เชือกอวนทำให้ขาดได้อย่างไรคือมันไปพันอยู่นานนับแรมเดือนเนี่ยเลือดก็ไปเลี้ยงไหลเวียนไม่พูดง่ายๆว่าอย่างเราอะถ้าเกิดว่า มีเชือกมาพันเราแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าแล้วเลือดลมเดินไม่สะดวกเนี่ยก็เกิดภาวะเลือดขาดเลือดไปเลี้ยงใช่ไหมคุณหมอส้มโอ เนื้อมันก็ตายพอเนื้อตายมันก็ขาขาดอ่ะแล้วก็ทุกข์ทรมานมากโชคดีที่ได้รับการแจ้งและได้รับการนำตัวมาส่งที่ศูนย์รักษาสัตว์ทะเลหายากสิริธานแห่งนี้ทำให้น้องได้มีชีวิตรอดแล้วก็มีความสุขพอสมควรทีเดียวและทางศูนย์ก็ได้ทำขาเทียมให้น้องด้วยนะคะตอนนี้น้องกำลังขึ้นมารับประทานกินอาหาร เช้า นี่มาแล้วมาแล้วน่ารักมากเลยนะคะ คุณหมอแสดงว่าน้องก็เริ่มปรับการคุ้นชินกับอุปกรณ์ขาเทียมนี้แล้ว
ใช่
อันนี้ทำจากอะไรคะคุณหมอ
อ๋ออันนี้มันเป็นของเป็นดีไซน์พวกเป็นพลาสติกค่ะแล้วก็ตัวที่หุ้มอยู่อะค่ะจะเป็นยางเขาออกแบบให้สวมกับขาน้องได้พอดีอันนี้
คือขาน้องมันเหลือตอมาหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
ก็ออกแบบพลาสติกที่เป็นพลาสติกอย่างดีที่จะไม่ทำร้าย น้องใดๆทั้งสิ้นแล้วก็สวมเข้าไปในส่วนเนื้อที่มันงอกมาใช่ไหมคะคุณหมอแล้วแรกๆน้องเขาพอใส่ปุ๊บนี่เขาใช้เวลาปรับตัวนานไหมคะ
เขาใช้เวลาปรับตัวประมาณ1-2 วันค่ะกว่าจะคุ้นชินกับการที่มีครีบอีกครั้ง
อ๋อ ตอนแรกพอใส่เข้าไปคงจะตุ๊ปัดตุ๊เป๋เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะก็จะว่ายน้ำงงๆหน่อย
งงงงงงเอ๊ะอะไรนี่เพราะฉันมีสามขาไปแล้วแต่ว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้การว่ายน้ำดีขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ เราปิดดีกว่าคน เราปิดดีกว่าคน อ่าโอเคนี่นะคะวันนี้ก็ให้มาเห็นเรื่องราวของสัตว์ ทะเลหายากที่ได้เกิดการ บาดเจ็บทางทะเลนะคะก็อยากจะ บอกที่คุณหมอนะคะจะบอกว่าคุณหมอมีอะไรจะบอกแฟนๆบ้างคะเรื่องของการช่วยกันตรงนี้
ก็คือสิ่งที่ทุกคนทำได้ง่ายที่สุดก็คือการลดการใช้การทิ้งขยะหรือว่าการสร้างขยะค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าขยะกี่อย่างที่เราทิ้งไปหรือเผลอทำหลุดมือไปมันจะไปอยู่ในทะเลแล้วก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อสัตว์ที่อยู่ในนั้นทั้งหมดอะ
ค่ะก็คุณหมอส้มโอเลยนะคะเมื่อกี้ที่คุยกันก่อนที่เราจะเข้าไลฟ์เนี่ยเรารู้ถึงความตั้งใจความเหนื่อยยากความเสียสละและก็การอดทนในการทำงานมากนะคะมันเป็นเรื่องยากมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เห็นแล้วเกิดแต่ความสงสารพวกเรามาช่วยกันนะคะแค่เราสอนตัวเราเองสอนเด็กเล็กๆสอนเด็กๆในครอบครัวเราว่าไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรหรือท้องทะเล เราไปด้วยถุงพลาสติกกี่ชิ้นเศษขยะกี่ชิ้น ก็ขอให้กลับคืนมานะคะขอให้กลับคืนมาเท่าเดิมถุงไป2ใบก็ต้องกลับมา2ใบแล้วมันจะช่วย save ชีวิตสัตว์ทะเลเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีใช่ไหมคะคุณหมอขอบคุณคุณหมอส้มโอมากแล้วก็ขอเป็นกำลังใจคุณหมอส้มโอนะคะเนี่ยแหละค่ะนี่ก็เรียกว่ามงลงตัวจริงนะคะที่คอยอยู่ช่วยเด็กมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณคุณหมอมากนะคะแล้วก็พวกเราจะเป็นหนึ่งอีกกระบอกเสียงที่คอยช่วยกันกระตุ้นเตือนให้เกิดการรักในสิ่งธรรมชาติทุกสิ่งอันในโลกของเราขอบคุณคุณหมอมากค่ะขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ
แอบเห็นบ่อตรงนี้นี่คืออะไรคะคุณหมอ
อันนั้นบ่อพวกนี้เป็นบ่ออะไรคะคุณหมอ
เป็นบ่อสำหรับรักษาค่ะบางครั้งเขาเคสมาใหม่อะค่ะแล้วก็
อืม
อืม
อาการค่อนข้างจะหนักเราก็จะเอามาใส่บ่อ้นี้ไว้ก่อนนะคะ
โอ
เดี๋ยวนะคะบ่อนี้ยังไม่มีมีบ่อไหนไหมคะ
อ๋อนี่
ใช่มันจะมีบ่อข้างในคือเราจะมีการทาสีข้างบนใหม่ด้วยเราก็เลยย้าย
ตรงนู้นหรือเปล่าคะบ่อ
อ๋อเราเข้าไปดูได้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อเออที่มันลงไปอยู่ข้างล่างค่ะอาจจะเดินลำบาก
อ๋อ
ได้ค่ะ
มันลงไปอยู่
อันนี้ไม่มีอะไรในนี้
ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
อ่า
ตรงนี้